มาเอาปลาเข็ง ปลาเข็งปลาข่อนน้อย ปลาดุกน้อย ปลากระเดียด
น้ำมันก็ไหลไปกินไหลงานงาน เดี๋ยวต้องเกี่ยวอยู่
เอาไปปล่อยลงสระหน้าโอ้ บ่หน่อยลูก
อาหารโอ้มัน
หลายหลายหลายเอาเอาอยู่หน้าร่องสายัน ร่องสายันเอาให้ น้ำถัง ปลาขวานปลาขวานปลาขวานอยู่หน้า ร่องสายันเป็น สีแห้ง ขวานเลยเอาไปเทลงสระ หน้าสระลุงพวนพุ่นละ เอาครับพี่น้อง เช้านี้กะไปเอาปลาขวานอยู่บ้านท่าสี มาแล้วหอดหน้าสระลุงพวนเอาเด้อบัดที่นี่จะมาปล่อยบัดที่นี่ ปลาคอ น้อย เนาะ ปลาเข็งน้อยปลาคอน้อยปลาเข็งน้อยนี่ครับ บ่น้อยเด้อบ่น้อยเด้อผมบ่น้อยเด้อนะ เป็นพัน พันก็ตัวอยู่ดอกคุณดอกเดี๋ยว มาปล่อยมันใหญ่ซะก่อน นะอ่ะทำเข้ากันเอาเทลงสระเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ เอ้าบาดนี่ฮอดสระแล้วฮอดสระแล้วตายเนี่ยก็มีอยู่หยังดอกติ โอ้ โอ้โอ้หลายหลายนี่ก็ผิดหยังหลาย นี่เอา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  เอาลงสระเลย ลงสระเลยลงสระเลย มองได้มองได้มองได้ ต่อไหม กะละมัง กะละมังบึ้ม ปลาเป็นพันกว่าตัวผลเด้อนี่ ปลาเข็งหน่อยปลาควานหน่อย ปลาดุกหน่อยหอยหน้าปลาซิ่ว ปูเอาอยู่ในสระลุงพวนนี่ละมื้อนี้อ้าวใหญ่โตใหญ่เร็วๆโตเร็วๆบัดที่นี่ เอ้ย พันกว่าตัวเริ่มผลเด้อนี่อยู่นี่ ปล่อยไปแล้วรอบนึงแล้วล่ะจัก สองกิโล มื้อนี้มาอีก นะ ลองปลานิ่นกินเด้อปลานิ่นปลาปักหน้ากินเด้อปลาเข็งนะ โอ้ยเอ้าซื่นแล้วซื่นแล้ว สดชื่นแจ่มใสแล้ว นะ เอาละบาดนี้ โอ้ฝุ่น โอ้บ่ตาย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 แล้วเอา บ่ตายแล้วฝุ่น ยาวยาวเลย ยาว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 เลยฝุ่นเอา อยู่บัดนี้อยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้ากูจื้อน่ะมึงไว้ย่าหนีอยู่นี่ละไงอยู่นี่ เอาแม่แพ้ลูกอยู่นี่ อ่า ปลาเข็งหน่อยปลาคอหน่อย ปลาขี้เดือด หอย ปู มาไหม ปลานิลปลาปากนาปลาตะเพียนมารับสมาชิกใหม่มาแล้ว มารับเขาหน่อยสิ ลูกปลานิลก็หลายไข่เอง ลูกปลานิลก็รุ่นเดียวกันนี่แหละ รุ่นนี้เลยล่ะลูกปลานิลมาเป็นโผงกัน เอาเอาเดี๋ยวสิเกี่ยวเขาให้กินฝุ่น เกี่ยวเขาลงให้กิน ครับพี่น้อง ภารกิจ นำปลาขวานมาปล่อยหน้าสระลุงพวนครับปลาขวานปลาขวานเอามาปล่อยในสระใหญ่ครับ ให้มันเจริญเติบโตใหญ่ๆกว่านี้เนาะ จังว่ากันอีกเที่ยนึง เร็วๆเย็นเร็วเร็วๆเย็นแล้วเย็นแล้วมากินอาหารเร็วๆวันนี้ทั้งปลาเข็งก็มีปลาเข็งปลาช่อนมีมาหมดแล้วเยอะแยะเลยวันนี้เอาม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 า เอาเอาเลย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 ลุยเลย ลุยเลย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 ทั้งปลาช่อนปลา เข็งปลาหมอปลาสลิด อ้าว เอาปลาขวานมาปล่อยมื้อเช้านี่ จักพันกว่าโตล่ะครับปลาขวานยุด หน้าหมองอื่นเอามาปล่อยใส่สระเจ้าของเอาสระลุงพวนพาแซ่บมือ ปวดปลาปากหน้า กินเข้าไป กินเข้าไปกินเข้าไป เอาเลยเอาเลยลุยลุย ลุยลุย กินให้อิ่มเลยกินให้อิ่มเลย